ผัดผักบุ้งนะครับผมเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่ง ง่ายๆ ผักบุ้งก็ล้างในน้ำให้สะอาดเป็นผัดน้ำนะผมใส่น้ำนิดเดียว นะครับ เครื่องปรุงก็เนี่ย ซอสนิดหน่อย นะครับผม น้ำมันหอยนิดหน่อย นี่ก็เป็นเมนูที่ ก็ ทำกินควบคุมอาหารได้น้ำตาลนะครับผมที่ใส่เมื่อกี้นิดหน่อย รสดีก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับผม นะครับ กินอย่างนี้แหละน้ำตาลนิดหน่อยก็คือปรุงเหมือนทั่วไปครับผมแต่คือแบบว่าเราจะไม่ใส่พริก เราจะไม่ใส่พริกนะครับผมแล้วก็น้ำมัน น้ำมันเราจะไม่ใส่แล้วก็ผัด ก็ กินง่ายๆครับผมพอมีรสชาติเราปรุงได้นะไอ้แบบว่าใส่แบบว่าน้ำมันหอยอะไรเงี้ยเราใส่ได้แต่คือเรามันจะไม่ใส่เยอะเนี่ยคืออย่างที่ผมทำนะ เมนูนี้นี่ผมก็ทำกินบ่อยนะถึงทุกวันนี้อาการดีขึ้น ผมก็ยังต้องทำเมนูนี้กินนะเพราะว่า มันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างครับผมผักบุ้งก็ ช่วยให้ลำไส้หรือว่า ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นด้วยแล้วบำรุงสายตาอีกด้วยนะครับผมประโยชน์ของผักบุ้งก็มีหลายอย่างนะครับ เนี่ยก็ผัดเนี่ยพอผัดไปเรื่อยๆไฟก็ไม่แรงนะผมผัด ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเอาให้สุกนะครับผม เอาให้สุก สุกได้ยิ่งดีเลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่สุกมันก็แบบว่า มันก็จะเป็นเหมือนผักสดนะครับผมเดี๋ยวผักบุ้งมันจะ แบบว่า ยังไงอะพอเป็นผักสดแล้วแบบเราก็จะย่อยยากกว่าเดิมเพราะว่าทำให้เกิดลมเกิดแก๊สเยอะอย่างเงี้ย เนี่ยไม่มีอะไรครับผมผักบุ้งเฉยๆถ้าเกิดแบบว่า เพื่อนๆจะเพิ่มกระเทียมทุบๆใส่ก็ได้ กระเทียมทุบๆใส่ก็ได้ แต่ห้ามแต่ไม่ใส่น้ำมันนะครับผมจะไม่ใส่น้ำมันนะครับเนี่ย เมนูควบคุมอาหารสำหรับคนเป็นโรคกรดไหลย้อน ผัดผักบุ้งเปล่าๆนะครับผมแล้วเราก็ไปหาแบบ อย่างอื่นกินด้วยที่เป็นเนื้อสัตว์ก็ประเภทแบบว่าอาจจะเป็นไข่ตุ๋นปลานึ่งหรือว่าเอาหมูไปตุ๋นหรือว่า ยังไงอะรวนหมูคือแบบเราประยุกต์ได้หมดนะครับผมไข่ต้มมาแล้วกินกับผักพวกนี้ได้นะครับแต่ส่วนมากผมจะกินกับไข่ตุ๋นหรือว่าปลานึ่ง แต่ส่วนมากเมนูพวกเนี้ย ก็จะทำช่วงเย็นๆนะครับผมเพราะว่าระบบขับถ่ายเราพอช่วงเย็นมันจะย่อยง่ายมากทำให้เราแบบว่า มันไม่ตกค้างในกระเพาะเวลานอนจะได้แบบว่าอาการไม่ค่อยมีนะครับผม ผักจะได้ไปช่วยระบบขับถ่ายตื่นเช้ามานี่คล่องเลยนะครับผมถ่ายคล่องเลย นี่ก็เสร็จแล้วครับตักใส่จานนะครับผม เพื่อนๆก็ดูนะครับผมเนี่ยมันง่ายๆอย่างเงี้ย มันก็พอมีรสชาติให้เรากินนะไม่ใช่ไม่มีรสชาตินะครับผมเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนมาดูสีสันนะครับผมเห็นไหม สีสันมันเนี่ย ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมมันก็สุกแล้ว เห็นไหม เนี่ย แค่นี้ครับผมง่ายๆก็กินแต่ผม กินมื้อเดียวถ้าหมดจานอย่างนี้ได้เลยนะผมก็ซื้อแบบว่า กำละ10 บาท คือไม่ได้ปลูกเองเนาะใครแบบอยู่ที่บ้านแล้วปลูกเองได้เนี่ยประหยัดไปได้มากเลยครับผมผักบุ้งจีนอย่างเงี้ยเนี่ยใส่ประมาณกำหนึ่งประมาณจานหนึ่งเนี่ยกินให้หมดไปเลยครับผมพยายามกินให้หมดไปเลยนะครับคือค่อยๆเคี้ยวไปนั่งเคี้ยวไปเนี่ย ง่ายๆครับผมง่ายๆผมก็กินง่ายๆอย่างเงี้ยครับผม นะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่แบบว่าใช้ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมเนี่ยก็ควบคุมอาหารได้ดีแต่แนะนำให้กินช่วงเป็นมื้อเย็นนะครับผม มื้อเย็นของทุกคนนะครับผมเพราะว่ามื้อเย็นเนี่ย มันจะไม่ตกค้างเยอะเพราะถ้าเรากินผักอย่างเงี้ย แล้วผักบุ้งจะเข้าไปช่วยระบบขับถ่ายเราเนาะที่ผมบอกเนาะ ครับผมก็ทำแบบนี้นะครับผมเมื่อก่อนนะ วนเวียนกันไปบ้าง อาหาร ก็จะเป็นประเภทนี้ อร่อยนะครับไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับ แบบนี้ก็ทำให้เราแบบว่าสบายท้องสบายตัวนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อเป็นเพิ่มเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะก่อนนะครับ ไปทำตามแนะนำทำได้นะครับผมง่ายๆเลย บ้านๆง่ายๆเป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะครับผม แล้วก็ คุณภาพหรือว่าสรรพคุณก็ ดีเยี่ยมครับผมผมลองละกินมา9-10 ปีแล้วครับผมเมนูนี้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ